นี่ตองเรื่องแค่เนี้ยแกถึงขั้นแจ้งตำรวจเลยเหรอ ปอน ลูกสะใภ้ใจร้ายใจดำแบบเนี้ยแกคิดว่าแม่น่ะยังอยากจะรับมันไว้ในบ้านเราไหม ต่อให้ตองไม่ขอหย่าแม่ก็จะไม่ให้ตองอยู่ที่นี่อีกแล้วเพราะงั้นวันนี้แกรีบไล่ตองออกจากบ้านเราเลยนะลูก
แม่พูดให้มันน้อยลงหน่อยได้ไหมครับผมหย่าไม่ได้แล้วก็จะไม่หย่าด้วยเงินก็ได้มาแล้วลูกก็ได้มาแล้วแล้วจะหย่าทำไมอีกล่ะครับแม่รู้ไหมว่าบ้านหลังเนี้ยขาดตองไปไม่ได้นะครับ
นี่ปอน ถึงขั้นเนี้ยแกจะไม่ยอมหย่ากับมันเลยเหรอฮะ ตอนเนี้ยแกไม่ฟังแม่แล้วใช่ไหมฮะ เพราะงั้นวันเนี้ยแกเลือกเลยนะปอนระหว่างเมียกับแม่แกจะเลือกใครแกพูดออกมาเลย ถ้ามีตองต้องไม่มีแม่ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านเรามีแม่ต้องไม่มีตอง
ไม่ว่าแม่จะพูดยังไงผมก็ไม่มีวันหย่าครับ
ปอนมาถึงขนาดเนี้ยแกไม่ฟังแม่แล้วใช่ไหมฮะ ฉันอุตส่าห์เลี้ยงแกมาด้วยความยากลำบากนะสุดท้ายแกมาขัดคำสั่งแม่แบบนี้เหรอฮะหรือตอนเนี้ยแกคิดว่าแม่แก่แล้วแม่มันจนแกก็เลยไม่เห็นค่าแม่ใช่ไหมปอน
แสดงละครกันเก่งจริงเลยนะคะ แต่ตองไม่อยากดูค่ะหยุดแสดงละครกันได้แล้ว เราคิดว่าทำแบบนี้เนี่ยตองจะไม่ถือสาเรื่องที่พวกคุณทำเหรอไม่มีทางค่ะ แล้วหย่าเนี่ยมันก็ดีแล้วนี่ พี่เองก็จะได้ไปมีลูกชายให้แม่จะได้ไปหาสะใภ้คนใหม่ให้แม่ที่เขาถูกใจไง
นี่ตองอย่าอยู่ได้ไหมแค่นี้บ้านเราก็วุ่นวายไปหมดแล้วนะ
ที่บ้านมันวุ่นวายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตองเหรอแล้วตองเป็นคนเอาลูกไปให้คนอื่นเหรอหรือว่าตองคอยสร้างเรื่องกดดันให้ครอบครัวนี้ตลอดเวลา ตองคอยบ่นปวดหัวปวดขา ไม่ทำงานบ้านไม่ซักผ้าไม่ทำกับข้าวเหรอ มันก็ไม่ใช่เลยแม่พี่ต่างหากที่ผ่านมาไม่มีใครทำความสะอาดไม่มีใครซักผ้าไม่มีใครทำกับข้าวก็ต้องเป็นตองที่เป็นคนทำแล้วตองก็ไม่เคยบ่นสักคำตองทนได้แต่สิ่งที่ตองทนไม่ได้เนี่ยก็คือพวกพี่จะเอาลูกตองไปแล้วตองบอกเอาไว้เลยนะไม่ว่าจะห้าแสนห้าล้านตองก็ไม่ยอม
นี่ตองแม่เขาไม่ได้จะขายลูกจริงๆหรอกนะเขาแค่ขู่เฉยๆ แต่ดูตองดิแจ้งตำรวจจับแถมยังพูดเรื่องหย่าอีก ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านหรอกที่เขารู้อะญาติๆเขาก็รู้กันทั้งหมดตองไม่อายพวกเขาบ้างหรือไง
อายถ้ากลัวอายเนี่ยก็อย่าทำเรื่องน่าอายกันสิคะ แล้วไหนบอกว่าแค่ขู่ไง บอกว่าไม่ได้คิดจะเอาลูกไปให้เขาจริงๆคิดว่าตองเป็นเด็กสามขวบหรือไงเห็นว่าตองหลอกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะแล้วถ้าเกิดว่าตองไปช้ากว่านี้นิดเดียวเนี่ยพวกพี่คงยกลูกให้เขาไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่ติดว่าเราเป็นสามีภรรยากันเนี่ยตองไม่ยอมให้พวกพี่มายืนคุยกับตองอยู่ตรงนี้หรอกนะคะ แล้วต่อไปนี้ ตองจะบอกลูกว่าลูกไม่มีย่าย่าตายไปแล้ว แล้วพี่ก็ต้องส่งเงินมาให้ลูกทุกเดือนด้วย
ปอนดูปากมันสิ ดูปากมันสิลูกมันแช่งแม่น่ะมันไม่อยากให้แม่มีชีวิตอีกแล้วน่ะเพราะงั้นแกต้องหย่ากับมันนะลูกถ้าแกไม่ยอมหย่าอย่ามาเรียกฉันนะแม่อีกไล่มันออกจากบ้านเราเดี๋ยวนี้นะลูก
ได้หย่าก็หย่าพอใจแม่หรือยังครับ
นี่ปอน ไหนๆแกก็หย่ามาหลายเดือนแล้วแม่ว่าแกน่ะแต่งงานใหม่เถอะ
แม่แม่อย่าพูดเรื่องแต่งงานใหม่เลยครับตอนนี้เงินจะกินข้าวผมยังไม่มีสักบาทผมเคยบอกแม่แล้วว่าอย่าหย่ากับตองแม่ก็ไม่ฟังตอนนี้เงินเดือนผมแค่หมื่นห้าเองนะครับแม่จ่ายค่าบ้านค่ากินก็หมดแล้ว ว่าแต่แม่นะครับมีเงินให้ผมยืมไหมผมขอยืมเงินหน่อยเพื่อนผมอ่ะมันกำลังแต่งงานใหม่ผมไม่มีตังค์ใส่ซองให้มันสักบาทเลยแม่
เฮ้ยไม่ได้นะปอนไอ้เงินนั่นน่ะแม่เก็บไว้จ่ายค่าบ้านแล้วเก็บไว้ใช้ตอนแก่
ค่าบ้าน บ้านหลังนี้แม่เป็นคนซื้อไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงเป็นค่าเช่าไปล่ะ
ฉันเคยบอกแกแล้วว่าฉันซื้อก็เปล่านี่แกคิดไปเองต่างหาก แต่ว่าฉันมีวิธีแล้วนะ ตอนที่ตองมันอยู่ที่นี่มันทำงานบ้านทำกับข้าวสารพัดทำให้เราทุกอย่างเลยไม่หนำซ้ำยังให้เงินแม่ใช้ด้วย ถ้างั้นแม่ว่าแกน่ะไปตามมันกลับมาเถอะแล้วก็บอกมันด้วยนะว่าถ้าเกิดตองยอมมีหลานให้ฉันอีกคนนึงแล้วก็พวกเราจะยกโทษให้มัน
ก็ผมเคยบอกแม่แล้วไงครับว่าไม่ควรหย่ากับตองแม่ก็เอาแต่ให้หย่าให้หย่าอยู่นั่นแหละทุกวันนี้นะครับผมไม่กล้าเจอเพื่อนเลยกลัวเพื่อนมันจะชวนผมไปกินเหล้าแต่ผมเนี่ยไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยแม่
เออน่ะในเมื่อไม่มีทางเลือกน่ะก็ไปตามมันกลับมาได้แล้วพวกเราน่ะจะได้ไม่ต้องลำบากแบบนี้ไง
แล้วตองเขาจะยอมเหรอครับเขาไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนใจง่ายๆนะแม่
นี่แกเชื่อฉันเถอะฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแกนะยังไงซะยายตองมันก็ยอมผู้หญิงผ่านการมีลูกมีผัวแบบนั้นน่ะผู้ชายที่ไหนเขาจะเอาแกก็แค่บอกว่าลูกต้องการพ่อนะตองแล้วมันไม่ง่ายเลยนะที่ตองจะมานั่งเลี้ยงลูกคนเดียวพูดแค่เนี้ยมันก็ยอมแล้ว
ได้ครับแม่เดี๋ยวผมจะไปคุยให้แล้วกันนะครับ
ยากอะไร อ้าวปอน พาตองกลับมาแล้วใช่ไหมลูก แม่ก็บอกแล้วไงว่าไอ้ผู้หญิงที่มันหย่าไปแล้วน่ะมันใช้ชีวิตลำบากยากเข็ญขนาดไหนใครๆเขาก็พูดกันทั้งนั้นน่ะ อืมตอนเนี้ยตองคงรู้แล้วใช่ไหมลูก ว่าการอยู่คนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหน ต่อไปเนี้ย ตองก็ต้องเชื่อฟังแม่บ้างแล้วล่ะแล้วแม่ก็ต้องวางตัวใหม่ให้มันเหมาะสมกับแม่ผัว คอยดูซิว่ารอบเนี้ย ตองมันจะกล้าขัดคำสั่งแม่ไหม แล้วทำไมแกเงียบไปอ่ะ ไหนอ่ะตองอยู่ไหน
แม่ ตองเขากำลังจะมั่นใหม่แล้วแถมคู่มั่นของเขาอ่ะก็ยังเป็นลูกของป้านิดคนที่แม่จะเอาลูกผมไปให้กับเขาไหนแม่บอกว่าเมื่อก่อนป้านิดอยากได้หลานไปเป็นลูกบุญธรรมไงแต่ทำไมตอนเนี้ยไม่ใช่แค่ลูกของผมนะครับแต่ว่าตองต้องมาอยู่กับเขาด้วย
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็วันนั้นฉันเจอป้านิดระหว่างทางเขาก็เลยเรียกฉันไปคุยที่บ้านไงแล้วเขาก็บอกว่าอยากจะได้ลูกแกไปเป็นลูกบุญธรรม ฉันก็เลยจะยกให้เขาไง แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าตองกำลังจะมั่นอ่ะ
ก็ผมเพิ่งไปมาเมื่อกี้
จริงๆเรื่องสินสอดตองก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ
ตอง
พี่มาทำไม
พอดีพี่อยากเจอลูกอ่ะก็เลยแวะมาหา
ตองเคยบอกพี่ไปแล้วใช่ไหม ว่าถ้าจะมาให้บอกก่อนนะ จริงๆเราก็หย่ากันไปตั้งหลายเดือนแล้วนะ แล้วพี่เองก็ไม่เคยคิดจะมาหาลูกเลยสักครั้งด้วยซ้ำ ลูกกลับไปละพี่กลับไปเถอะ
ขอโทษที่มารบกวนนะ ขอโทษครับ
ตอง พี่ว่าเรามาคุยเรื่องงานมั่นกันต่อดีกว่านะ
ได้ค่ะ ตองเองก็เคยแต่งงานมาแล้ว ตองไม่ซีเรียสเรื่องนี้หรอกนะคะ
ไม่หรอกตอง ตองอย่าพูดแบบนั้นสิ พี่อยากให้ตองอ่ะเข้ามาอยู่ในบ้านของพี่อย่างสมเกียรติที่สุด
ใช่ลูก ป้าจะให้สินสอดตองหนึ่งล้าน บ้านพร้อมที่ดินอีกหนึ่งแปลง และบ้านหลังเนี้ย ป้าจะให้เป็นเรือนหอของตองกับน็อต และจะไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับตองนะลูก
ใช่ตอง พี่คิดว่าตองอ่ะอยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้ว ตองคงยังไม่ชินกับการอยู่ร่วมกับคนอื่น งั้นเอาแบบนี้ไหม ถ้าตองอยากให้แม่พี่ช่วยดูแลลูกอ่ะ ก็บอกให้แม่พี่อ่ะเข้ามาหาตองที่บ้านได้เลย ยังไงบ้านเราก็อยู่ใกล้กัน
ขอบคุณมากเลยนะคะที่พี่เข้าใจตองขนาดนี้
ผมได้ยินมาแบบนั้นผมก็เลยเดินเข้าไปถามตองทำให้รู้ว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาไม่ได้อยากจะแต่งงานใหม่แต่อยากจะได้ลูกบุญธรรมเพื่อเอาไปสืบสกุล แต่ว่าพอเกิดเรื่องที่ตองเอาลูกไปคืนทำให้เขารู้สึกผิดเลยเข้าไปขอโทษตองทำให้เขาเนี่ยได้คุยกับตองแล้วก็กลับมารักกับตองไงครับแม่
เฮ้ยนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมไม่เป็นแบบที่แม่คิดไว้วะ นี่มันเรื่องอะไรกันผู้หญิงที่หย่าไปแล้วน่ะมันจะมาแต่งงานกับผู้ชายที่มีฐานะดีกว่าแกได้ไงแบบเนี้ยมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะปอน
ผมไม่น่าฟังแม่เลยอ่ะแม่หาทุกวิธีที่จะยกลูกผมให้กับคนอื่นสุดท้ายเป็นไงอ่ะลูกของผมเรียกคนอื่นว่าพ่อไปแล้วแถมเมียผมก็กลายเป็นของคนอื่นไปอีกสุดท้ายแล้วผมเป็นคนไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
โถยแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
ก็เป็นเพราะแม่นั่นแหละ
เฮ้ยโถยหลานฉัน
ชีวิตคนเราก็เหมือนสายน้ำ ต่อให้เจอทางตันยังไง สุดท้ายก็มีทางไปเสมอ